สวัสดีครับ สวัสดีนะฮะ สวัสดีวันอังคารที่ 7 7 พฤษภาคม 2567 นะฮะ ตอนนี้อยู่ท้องสนามหลวงไม่รู้ว่า เขามีงานอะไรไม่รู้นะฮะ เห็นจัดประลัมพิธีนะครับ ป๋าครับ อันนี้เขาจะจัดงานอะไรครับ
แรกนาขวัญไง
อ๋อแรกนาขวัญวันไหนนะ
วันที่ 10เนี่ย
แรกนาขวัญนี่วันพืชเนาะที่ผ่านมาวันฉัตรเนาะ วันที่ 10วันที่ 10วันมะรืนนะฮะ7 8 9 10เลยวันมะรืนไปวันอะไรครับเขาเรียกวันอะไรครับ อ๋อวันแรกนาขวัญนะโอ้เห็นแค่นี้ก็เป็นบุญตาแล้วฮะ สาธุถึงว่าเป็นรถ กรมส่งเสริมการเกษตรมาจัดนะฮะ วันพืชมงคลนะฮะวันที่ 10พิธีหลวงนะครับเป็นพิธีที่ศักดิ์สิทธิ์นะฮะ เป็นพิธีที่ศักดิ์สิทธิ์ สาธุสาธุครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับแล้วก็พระบรมราชินีนาถพร้อมทั้งพระบรมวงศานุวงศ์นะฮะแทบทุกพระองค์เลยนะฮะจะเสด็จมานะฮะในงานนี้ อ๋อสาธุครับ เดี๋ยวเราเดินลงไปดูใกล้ๆนะฮะ เดินลงไปดูใกล้ๆเป็นบุญตานะครับผม วันพืชมงคลนะฮะวันพืชมงคล โอ้จัด สาธุสาธุครับ ผมไม่ได้มาในงานแล้วครับแต่ผมเข้ามาเดินมาดูแค่นี้ผมก็ รู้สึกปลื้มนะฮะปลาบปลื้มนะฮะ อันนี้ก็เป็นต้นไม้ประดับนะฮะ ต้นไม้ประดับ แค่นี้ก็เป็นบุญแล้วครับ อันนี้เป็นดิน น่าจะเป็นดินนะฮะ ถ้าผมเดาไม่ผิดนะฮะอันนี้น่าจะเป็นดินนะฮะ อันนี้น่าจะเป็นดินโอ้ย โอ้ย โอ้ยสู้ซ่า แบบ สู้ซ่าตามตัวเลยครับมัน เหมือนมีพลังงานแบบ พลังงานบวกแบบสู้ซ่านะตามตัวนะมัน ปิตินะฮะรู้สึกปิติ พี่อันนี้เป็นดินเหรอ
ทราย
อ๋อทรายที่ว่าจะไถใช่ไหม
ใช่ใช่
เลดอ๋อครับ อันนี้ก็จะเป็นที่ประทับนะฮะที่ประทับของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะฮะ อืม อืม โอเคครับผม โอเคครับวันที่10นะฮะวันพืชมงคลวันที่10นะฮะ สาธุครับสาธุ สาธุครับสาธุสาธุ พระบาทสมเด็จก็ มาในพิธีนะฮะเพราะว่าเป็นพิธีหลวง ทุกๆปีนะฮะสืบทอดกันมาโอ้ไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่แล้วนะ โอเคครับผมโอเคครับ โอเคครับก็ขอบุญบารมีของพระสยามเทวาธิราชและพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระราชินีนาถและพระบรมวงศาทุกพระองค์นะฮะ และพระมหากษัตริย์ไทยทุกพระองค์นะฮะช่วยปกปักรักษา คุ้มครองประชาชนคนไทยนะฮะ ให้ มีความสุข นะฮะอย่าเจ็บอย่าจนอย่าอดอย่าอยากขอให้มีความสุขทุกท่านนะฮะ ยิ่งๆขึ้นไปโอเคครับสวัสดีครับ